อ่า
ได้เงินพันห้าบาท
ครับผม
นั่นแหละ
แต่นายฮ้อยมาตีราคาก่อนหน้านั้นเขาให้ตัวละเท่าไหร่
ตัวละโอ้ไม่ถึงหมื่นด้วย ก็ว่าไปไม่ได้ <laughs> โอ้โห
นายฮ้อยบอกนะ
นายห้อยบอกว่าโอ้ไปไม่ได้นะถ้าให้ตัวละหมื่นเไม่ได้เราไปไม่ได้โอ้ไม่ได้ก็ไม่ต้องซื้อแล้วบอกว่า
เออ
ไม่ต้องเอาไม่ต้องคุยกันหรอกว่ามันต่ำกว่านั้นมันเกินไป
อ๋อ อืมอืม
ตัวละเจ็ดแปดพันโอ้แม่เบลอเทอเลยยืน
นี่ใหญ่กว่านี้นะโอ้ผู้ชมครับ
ใหญ่กว่านี้อีกอ่ะ
อ่ะ คุณตามมานิดนึงสิ
โอ
ไอตัวที่บอกว่าเบลเลอร์เทิมนี่
้
คือใหญ่กว่านี้นะ
ใหญ่กว่านี้สูงกว่านี้ด้วย
อ่า
เนี่ยไม่มีเขาไอ้โล้นด้วย
อ่า ให้ตัวละเจ็ดพันอ๋อ
<laughs> โอ้ ก็ว่าโอ้แค่นี้ก็เต็มที่แล้วโอ้เต็มที่ก็ไม่ต้องคุยกันแล้วไปก็ไปไปเลยบอกว่าไม่ต้องพูดกันแล้วไม่ได้ออกเลย
โอ้
<laughs> ถ้าอยู่เดือนหนึ่งก็จะออกประมาณสองครั้งหรือสามครั้งเนี่ยแหละให้มันเดินอยู่แถวนี้แล้วก็เข้ามา
ทำไมถึงอยากให้วัวเดินครับคุณตา
เพราะว่าให้มันออกกำลังกายด้วยไงถ้าอยู่อยู่แต่ในคอกมันไม่ได้เดินเนี่ย
อืม
ตัวมันไม่ค่อยอ้วนนะกินหญ้าก็ไม่ค่อยอิ่มด้วยนะ
อ๋อ
ถ้าอยู่ในคอกนะกินหญ้าไม่ค่อยอิ่มเท่ากับมันเดินนะเดินมันเดินไปเดินมากลับมาถึงบ้านเนี่ยมันกินนิดหน่อยมันก็อิ่มนะเนี่ย
เฮ้ย <laughs> อ๋อ
ก็แปลกเหมือนกันนะ เนี่ยถ้าอยู่อย่างเงี้ยมันมันทั้งวันมันก็ไม่ให้กินโอ้วันหนึ่งอ่ะไอ้รถสามล้อใหญ่อ่ะ
ครับผม อ่า อ่า
เนี่ยวันละสามล้อใหญ่สองตัวเนี่ยหมดทุกวัน
ครับผม อืม แต่ก็ไม่อิ่มเท่าเอาเดินกินนะ
ค่ะถ้าเดินกินเนี่ยมันจะอิ่มเร็ว
อ๋อ ครับผม สวัสดีครับคุณตา
ครับสวัสดีครับ
คุณตาชื่ออะไรครับนี่
ชื่อชื่อเอาชื่อจริงหรือชื่อ
ชื่อจริงก็ได้
ชื่อชื่อชื่อเขาเรียกในบ้านได้ไหมเรียกพ่อนี่พ่อนี่
พอนีนะครับผม
ครับ
โอ้ทำไมวัวตัวนี้สวยจังเลยอาตา
อู้นี่แม่พันธุ์มาจากกาฬสินธุ์แล้วนะเนี่ย
อันนี้ซื้อมาเหรอ
ซื้อมาเจ็ดหมื่นแม่พันธุ์มันแต่แต่ในเป็นลูกเขา แม่มันตายไอ้ลูกอะไรนะลูกเออ
ลัมปีสกิน
อ่านั่นแหละ
อ๋ อ
เขาให้พ่อค้าเขาให้แสนหนึ่งไม่ขายบอกว่า จะเลี้ยงเอา เป็นแม่พันธุ์ ตายแบบไม่ได้สักบาทเลย
โอ้โห
เขาให้แสนหนึ่งไม่ได้ขาย
ตอนที่ราคาดีๆนะครับ อือหือ
อ่า พ่อค้าเดินตามทางเนี่ยเห็นเอ้าขายไม่ตายขายขาย
ให้แสนหนึ่งเลย
ให้แสนหนึ่ง
กำไรนะ
โอ้
ไม่ ตอนนั้นซื้อมาเจ็ดหมื่นนะ
เจ็ดหมื่นแต่ลูกมันมีลูกอยู่แล้วสองตัว
อ่า
เนี่ยนี่กับอีกตัวหนึ่ง
ครับผม แสนหนึ่งนะผู้ชมครับ ถ้าเป็นผมนะ ผมจะขายเลยนะตานะ แต่อาตาจะเก็บไว้ทำพันธุ์นะ
<laughs> สิโอ ว่าจะ
อ๋อ
ทำแม่พันธุ์
ครับผม ซื้อมาจากกาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์
ทำไมถึงกล้าซื้อวัวจากกาฬสินธุ์มาเลี้ยง
โอ้ ตอนนั้น <laughs> กำลังเฮอใหม่ๆไงกำลังโอ้เห็นวัวตัวใหญ่แม่ตัวใหญ่เอายืนถึงนู่นน่ะหลังคานู่นน่ะ
อ่า อ่า โอ้โห ใหญ่มากสิถ้างั้น สีแดงด้วย
โอ้ สีแดงใหญ่ๆ
อื ม ซื้อมาเจ็ดหมื่น
เลี้ยงโอ้
ไม่กลัวเขาหลอกเหรอ
หมดตอนนั้นอยากได้มากเลยมีควายอยู่สามตัวนะ ขายควายแล้วไปซื้อวัวดีกว่าโอ้
โอ้ ผู้ชมครับ ขายควายซื้อวัวนะอืมในราคาเจ็ดหมื่นนะ
ควายสามตัวก็ให้ห้าหมื่นนะ
อ่า
ตอนนั้นเราไปซื้อวัวเจ็ดหมื่น <laughs> ดู
อื ม
อยากได้อยากได้วัวเห็นคนอื่นเขาแต่ในบ้านเนี้ยมันไม่ค่อยมีวัวใหญ่อะตอนตอนนั้นนะ
มีแต่วัวพื้นบ้านนะ
มีวัวพื้นบ้านนะ
ตัวเล็กๆนะ
เล็ก
ไอตัวเล็กๆนี่เห็นเขาบอกว่าเลี้ยงง่ายจริงไหม
ๆเลี้ยงง่ายเลี้ยงง่ายวัวพื้นบ้านนะเลี้ยงง่าย
อืม
ไม่ค่อยมีโรคด้วยนะ
อ๋อทำไมถึงว่าไม่ค่อยมีโรคครับคุณตา
มันมันจะเป็นยังไงภูมิต้านทานมันดีหรือยังไงก็ไม่รู้นะ
อ๋อ
วัวพื้นบ้านเนี่ยเลี้ยงง่ายปล่อยปล่อยยังไงก็ง่ายง่ายกว่า
พันธุ์ใหญ่นะ
ไอ้วัวพันธุ์ใหญ่
อ่าครับผม แล้วตอนที่คุณตาซื้อพันธุ์ใหญ่มาเลี้ยงนี่แรกๆเป็นยังไงบ้างเลี้ยงง่ายไหมหรือว่าไง
มันก็มันก็ปกติธรรมดานะตอนมีปัญหาก็ตอนมีโรคนี่แหละปัญหา
อ่าอ่า แต่บางคนเขาบอกว่าเลี้ยงวัวตัวใหญ่อ่ะมันจะผอม
โอ้ของตาไม่ผอมเลยนะตัว
เพราะอะไรถึงไม่ผอมของอาตา
มันก็ปกติธรรมดาให้กินหญ้าอะไรอย่างเงี้ยนะกินหญ้าไม่ค่อยขาดอ่ะ
อ๋อ ครับผมคือคอกของเรานี่หญ้าแบบว่าเหลือเฟือนะ
เหลือเฟือ
อ่าเหลือกินเหลือใช้นะไม่
ปลูกตั้งเยอะเลย
อ่าไม่ได้อดอยากๆนะ
ที่สวนนะ โอ้ไม่อดอยากอะ
ครับผมไอ้ตัวนี้อ้วนเพราะหญ้าใช่ไหมนี่ อู้
<laughs>
ทำไมมันอ้วนกัน
เนี่ยขายไปเดือนไอเดือนก่อนนะสองตัวแม่ลูกอย่างเงี้ยแหละ
ได้เท่าไหร่ครับ
ก็ก็ให้สองหมื่นกว่า <laughs> มันเป็นพี่ตัวเนี้ยนะ
ทำไมถึงได้ขายสองหมื่นมันถูกมากเลยนะ
โอ้ถูกทำยังไงได้มันช่วงนั้นมันไม่ค่อยมีหญ้าไงมัน
อ๋อ
ช่วงแรงๆอ่ะ
ครับผม
คนเดียวด้วยมันมัน
อืมอืม
หาไม่ไม่ทันมันนะเพราะมันกินเยอะตัวใหญ่อ่ะ
ครับผม ใช่ครับคุณตา
ผมเลยขายไปสองตัวเอาไว้สองตัวเนี่ย
อันนี้คือคัดไว้แล้วนะ
คัดไว้แล้วเนี่ยทับแล้วเนี่ย
ไอ้สอง อ่าไอ้สองตัวนั้นก็คือตัดใจขายไป
ทับได้เดือนหนึ่งแล้ว ขาย
ครับผมแต่ผมดูนะคุณตานะ โอ้โหเนี่ยมันเนอะ มันแน่นมากนะตานะ
<laughs> แน่นเลย
อ่าอันนี้หญ้าอย่างเดียวนะ
ดู หญ้าอย่างเดียวไม่ได้ไม่ยามีอะไรหรอกกินหญ้า เนี่ยปลูกเนี่ย
อ๋อ
ไปเกี่ยวมาเนี่ย
หญ้าที่ปลูกตามทางนี้นะ
อ่าอยู่ที่สวนด้วยเกี่ยวมา
ครับผมแสดงว่าไม่เคยกินหัวอาหารรำ
ไม่ไม่ได้กินเลยดูดิไอไอ ไออะไรนะเกลือแร่ยังไม่ได้ไม่ได้ติดเลยเนี่ย
ไม่มีเกลือแร่ด้วย
ไม่มีปกติธรรมดาโบราณเลยเกี่ยวหญ้าให้มันกินปกติธรรมดาเลยนะ
โบราณเลยนะ อ่า <laughs> ครับผมแล้วหญ้านี่ก็วางกับพื้นให้กินอย่างนี้ด้วยนะ
ไอ้กินอย่างนี้
โอ้โอ้ดีมากเลยผู้ชมครับ <laughs> ทำไมถึงวางกับพื้นให้กินนะตา
ก็มันนุ่นเออทำเห็น วางไว้โน้นแต่ว่ามัน
ราง
เอาหญ้ามาตรงนี้ก็โยนให้ตรงนี้เลยนะมันไม่ได้ไปโน่นมันเดินยากด้วย
อืม ครับผม อ่าแต่เขาก็กินได้นะ
กินได้ดูเก็บกินหมดได้นะ
อ่าเก็บกินหมดเลยนะไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะ
ไม่มีปัญหาอะไร
อืมคุณตาผสมพันธุ์ยังไงครับวัวพวกนี้
ตัวนี้ผสมเป็น
ตัว
พ่อเป็นตัวเลย
ทำไมถึงเลือกผสมตัวครับ
นี่ก็เป็นตัวเนี่ย
อ๋อผสมแล้วเหรอสองตัวนี้
<laughs> ตัวเนี้ยยังนะลูกมันยังแต่แม่มันผสมแล้ว
อ๋อ ผสมตัว
ผสมตัวพ่อพันธุ์
ทำไมถึงได้เลือกผสมตัวครับคุณตา
มันมันยังไงมันมันไม่ค่อยเสียวกับวัวนะถ้าผสมไอ้หลอดนี่มัน
อ่า
โอกาสที่มันเป็นหมันนะมากกว่า
อ๋อ
มดลูกมันเวลาเราไป
ล้วงเข้าไปนะอ่าครับผม
ล้วงเข้าไปอ่ะ มันจะ
เสียนะ
เสีย
อ่า โอ้ คุณตานี่ก็ฝีมือเหมือนกันนะนี่นะ
ก็ผสมแต่พ่อเลยเนี่ยพ่อพันธุ์เลย
อืม ครับผม
เนี่ยก็ เนี่ยพ่อมันกับบ้านโคกเนี่ยเนี่ยเนี่ยเอามาเนี่ย
อ๋อโอ้ ลูกสีแดงสวยมากเลยนะ
เนี่ย
ครับผม ตกลงแล้วนี่ที่เราซื้อวัวมาเจ็ดหมื่นนี่ คิดว่ามันขาดทุนหรือกำไร
ก็ช่วงช่วงนู้นถ้าช่วงนู้น <laughs> โอ้โหกำไรเต็มเต็มมาแล้วเพราะว่าขายหลายตัวแล้ว
อ๋อ ได้ ได้ขายแล้วใช่ไหม
ขายแล้วลูกมันขายไปสามสี่ตัวแล้ว
อ๋อ ได้ตัวละเท่าไหร่ พอได้อยู่ใช่ไหม
โอ้ช่วงนั้นมันไอตัวหนึ่งลูกลูกมันปีกว่าในพี่ตัวนี้ก็
อ่า
ขายไปสามหมื่นกว่า
โอ้โห
ลูกมันนะ
อ่า เกือบทนแม่ได้แล้วนั่นน่ะนะ
อ่าก็ขายไปน่าจะขายประมาณสักสี่ตัวห้าตัวละมั้งประมาณนั้น
อืมน่าจะคืนทุนแล้วนะ
คือแล้วทุนเนี่ย
ครับผม
เดี๋ยวสองตัวเนี่ยขายก็ได้กำไรกำไรจากนั้นแหละ
อ่า อ่า แต่ว่าไม่ได้ขายเนาะ
เนี่ยแต่ไม่ได้ขาย
จะเก็บไว้ทำพันธุ์นะ
ไปทำพันธุ์สองตัวนะ
ครับผม วัวของคุณตาก็ ผมว่าเห็นสแลนแบบนี้แสดงว่าใส่ใจนะ
โอ้วันวันหนึ่งเนี่ยก็อยู่แต่คอกงัวนี่แหละตั้งตอนกลางวันถึงเย็นแล้วกลับบ้าน
อ๋อ คุณตาอยู่กับคอกวัวนะ
เออทำงานอยู่ก็เก็บเรื่อง
ครับผม อืม แล้วคุณตาปลูกหญ้าอะไรครับนี่
ก็นี่เปียตัวเนี้ยแล้วก็ไอ้อะไรนะไอ้ไอ้
แพงโกล่า
แทงกวาลาด้วยไล่ไล่กว่าๆนะปลูกไว้
อ๋อ ครับผม อันนี้จะขยายทำพันธุ์บ่
เนี่ยก็ตัดให้มันกินแล้วตัวเนี้ยจะไปปลูกอยู่ตรงโน้นสวนโน้น
ครับผม
ปลูกเอาไว้ทำพันธุ์
แล้ววัวของเราได้ออกข้างนอกบ้างไหมครับนี่
โอ้ยไม่ได้ออกเลย <laughs> ถ้าอยู่เดือนหนึ่งก็จะออกประมาณสองครั้งหรือสามครั้งเนี่ยแหละให้มันเดินอยู่แถวนี้แล้วก็เข้ามา
ทำไมถึงอยากให้วัวเดินครับคุณตา
เพราะว่าให้มันออกกำลังกายด้วยไงถ้าอยู่อยู่แต่ในคอกมันไม่ได้เดินเนี่ยตัวมันไม่ค่อยอ้วนนะกินหญ้าก็ไม่ค่อยอิ่มด้วยนะ
อืม อ๋อ
ถ้าอยู่ในคอกนะกินหญ้าไม่ค่อยอิ่มเท่ากับมันเดินนะเดินมันเดินไปเดินมากลับมาถึงบ้านเนี่ยมันกินนิดหน่อยมันก็อิ่มนะเนี่ย
เฮ้ย <laughs> อ๋อ
ก็แปลกเหมือนกันนะ
ครับผม
เนี่ยถ้าอยู่อย่างเงี้ยมันมันทั้งวันมันก็ไม่
อ่า
ให้กินโอ้วันหนึ่งอะไอ้รถสามล้อใหญ่อะ
อ่า
เนี่ยวันละสามล้อใหญ่สองตัวเนี่ยหมดทุกวัน
ครับผม อืม แต่ก็ไม่อิ่มเท่าเอาเดินกินนะ
ค่ะถ้าเดินกินเนี่ยมันจะอิ่มเร็ว
อ๋อ ครับผม อือหือ
มันอิ่มอิ่มเร็วกว่าอยู่ในคอก
ครับผม แสดงว่าเทคนิคดีมากเลยนะตานะ ใช้ได้เลยนะ ไอตัวเล็กเนี่ยมีคนมาขอซื้อบ้างยังนี่
ตอนออกไปใหม่ก็ให้หมื่นห้าเขาบอกว่าขายให้เขานะหมื่นห้าอย่าขายให้ใครนะ <laughs> เอาไว้เลย
คนที่ไหน
แต่พอ คนเนี่ยห้วยทับทัน
ล็อกไว้เลยนะ
ล็อกไว้เลยตั้งแต่ออกมาไม่ถึงอาทิตย์ก็ให้หมื่นห้าเลย
เฮ้ยแสดงว่าวัวนี่มันไม่ได้ราคาถูกนะ
นั่นแหละ
นะฮะ ใช่ไหม
ก็ช่วงแต่มันช่วงแต่ทุกวันเนี่ยแหละมันราคาถูกนะ
ไม่ ไอตอนที่หมื่นห้านี่ ผมว่าถ้าวัวมันสวยมันได้ราคาดีนะ
ดี
อ่า
ก็ได้ดูออกใหม่ๆได้เอ๊ะยังไม่ถึงอาทิตย์เลยก็มาจองเลยก็บอกโอ้เอาไว้นะให้หมื่นห้าเลย
<laughs>
<laughs> ว่าอย่าขายให้ใครนะ
อ๋อ
เออพอมันโตแล้วเขามามาถามทีหนึ่งโอ้ไม่ขายหรอกว่าเอาไว้ทำพันธุ์ อยู่เนี่ย
ตอนที่มันโตขึ้นมานี่เขาให้เกินหมื่นห้าไหม
เกิน
อ๋อ
ก็ให้เกินแล้ว
ครับผม โอ้ผู้ชมครับแสดงว่าของดีมีคุณภาพนี่ไม่ต้องประกาศขายนะ
<laughs> เขามาดูเองเลย
เขามาดูเองนะตานะอ๋อ
เขามาเห็นเขาก็ถาม
ครับผม
ไม่ต้องว่าเอ้าลงเฟซขายไม่ไม่มีในคอกเนี้ย ใครเห็นก็อยากมาจับเลยนะ
ครับผมเนี่ยผู้ชมครับผิวพรรณมันดีนะตานะ
ดีนี่พัน
อ่าเนี่ย
ชอบชอบหยอก หยอกเล่นกับคนด้วยนะใครมาถึง
อ๋อ
นี่ เลี้ยงง่าย
ครับผม คุณตาคิดว่าเลี้ยงวัวคุ้มไหม
ก็คุ้มมันมันจะว่าขาดทุนก็มันก็ไม่ขาดอะทุกวันเนี่ยก็อยู่ได้พออยู่ได้
อ่า ครับผม แล้วคนที่เลี้ยงขาดทุนล่ะเป็นเพราะอะไรครับคุณตา
โอ้บางคนไอ้ตัวก็ผอมทีแต่โอ้โหทั้งวันเลี้ยงบางคนเนี่ยสิบยี่สิบตัวหญ้าวันหนึ่งไม่ไม่ได้สักสองกิโลเลย <laughs> มันจะอ้วนยังไง เดี๋ยววันหนึ่งเนี่ยน่าจะตกอยู่ โอ้มัน น่าจะอยู่ประมาณตัวละสามสิบโลเนี่ยมันได้นะกินทุกวันเนี่ย
อ๋อครับผม
ที่ช่วงหญ้าไม่ค่อยมีเนี่ยไม่ขาดวันละสามสิบโลหรือสี่สิบโลเนี่ย
อ่าอ่า ครับ โอ้เยอะนะตานะ
เยอะ
อ่า
พอมันอยู่ได้ดูมันอ้วนเลย
ครับผมแสดงว่าเลี้ยงถ้าหญ้าถึงถึงนะ
อ่า
ยังไงก็อ้วนนะตานะ
อ้วน
ไม่ต้องพึ่งหัวหารรำเลยนะ
ไม่ไม่ต้องเลยเนี่ยไม่ได้กินเลยเนี่ย
อ่า
ช่วงแรงๆมีกินบ้างลำอ่า
รำนะเสริมแค่นั้นนะครับ
เสริมวันละไม่ไม่ถึงกิโลให้มันกินนะ
อืม ครับผม
ช่วงที่ฝนยังไม่ตกแรงๆหญ้าไม่ค่อยขึ้นนะ
อ่า ครับผม
มันก็แค่นั้นละไม่ได้กินอะไรเนี่ยไอ้เกลือแร่ยังไม่ได้ยาให้มันกินเลยเนี่ย
อืม ผมว่าคุณตาถ้าทำแบบนี้ดีแล้วทำต่อนะ ไม่ต้องไปสรรหาอะไรมากินนะตานะ
เนี่ยแหละก็อยู่อย่างเงี้ยเลี้ยงอย่างเงี้ยดูแลอย่างเงี้ย
อ่า ครับผมตาบอกว่าล่าสุดมีคนมาให้เจ็ดพันกว่าบาท
<laughs> ใช่
ตัวใหญ่กว่าแม่อีกนะ
ตัวใหญ่กว่า เขาไม่มีด้วยอ่ะ
หัวโล้นนะ
หัวโล้นนะ
อ่า
ลูกก็โล้นด้วย
อ่า
ลูกมันโตกว่าตัวนี้ตัวเล็กเนี่ยตัวแดงอีก
ตัวแดงๆนะอ่าได้ตัวละเท่าไหร่นะ
ตอนตอนขายไปตัวละหมื่น มันสองตัวมันได้สองไอ้สองหมื่น
ครับผม
สองหมื่นสามมันตกตัวละหมื่นกว่าบาทได้หมื่นพันห้าบาท
อ่า ครับผมแต่นายฮ้อยมาตีราคาก่อนหน้านั้นเขาให้ตัวละเท่าไหร่
นั่นแหละ ตัวละโอ้ไม่ถึงหมื่นด้วย ก็ว่าไปไม่ได้ <laughs> โอ้โห
นายฮ้อยบอกนะ
นายห้อยบอกว่าโอ้ไปไม่ได้นะถ้าให้ตัวละหมื่นเนอะไม่ได้เราไปไม่ได้โอ้ไม่ได้ก็ไม่ต้องซื้อแล้วบอกว่า
เออ
ไม่ต้องเอาไม่ต้องคุยกันหรอกว่ามันต่ำกว่านั้นมันเกินไป
อ๋อ อืมอืม
ตัวละเจ็ดแปดพันโอ้แม่บลูทูเลยยืน
นี่ใหญ่กว่านี้นะโอ้ผู้ชมครับอ่ะคุณตามมานิดนึงสิ
ใหญ่กว่านี้อีกอ่ะ โอ
ไอตัวที่บอกว่าเบลเลอร์เทิมนี่คือใหญ่กว่านี้นะ
้ ใหญ่กว่านี้สูงกว่านี้ด้วย
อ่า
เนี่ยไม่มีเขาไอ้โล้นด้วย
อ่าให้ตัวละเจ็ดพันโอ
โอ้
้
ก็ว่าโอ้แค่นี้ก็เต็มที่แล้วโอ้เต็มที่ก็ไม่ต้องคุยกันแล้วไปก็ไปไปเลยบอกว่าไม่ต้องพูดกันแล้วโอ้ตัววัว
โอ้
ลูกมันอะไอ้ปีกว่ามันได้ตั้งสามหมื่นกว่าโอ้เนี่ยมันลูกตัวที่สองออกมาก็โตกว่านี้อีกเป็นพี่ตัวเนี้ย
อ๋อ ครับ อืมอืม เจ็ดพันเหมือนกัน
โอ้พูดจนโอ้เขาบอกตีราคาจะซื้อหรือไม่ซื้อถ้าไม่ซื้อไปเลยไม่ต้องถามกันราคาก็ว่าตามขนาดนี้ไม่ต้อง
อ่า <laughs>
โอ้ยไปไม่ได้ไม่ได้ก็ไม่ต้องซื้อบอกว่า
แล้วคนที่ไหนมาซื้อแทนทีนี้
นอกก็บ้านพวกบ้านยอบ้านเนี่ยแหละเขาก็ไป
อ๋อ นายฮ้อยอีกคนหนึ่งมา
เออ
อ๋อ นายฮ้อยอีกคนหนึ่งมา เขาตีให้เท่าไหร่ทีแรก
หมื่นกว่าตัวนั้น
เขาเปิดให้เป็นหมื่นเลยนะอ๋อ
อ่า โอ้ว่าแล้วคนคน
ก่อนหน้านี้
ไอ้ก่อนหน้าเนี่ยก็ให้ตัวละเก้าพันบอกว่าโอ้ยไม่
<giggles> เฮ้ย
ไม่ต้องถามแล้วตัวละเจ็ดพันแปดพันไม่ต้องถามแล้วว่าวัวระดับเนี้ยได้ตัวละหกเจ็ดพันโอ้
<giggles>
ลงทุนไปเท่าไหร่แล้วเนี่ยว่าวัวขายอะไร
<laughs> อ๋อโอ้
ก็ว่าไปไม่ได้ไม่ได้โอ้ถ้าเกินเนี้ยไปไม่ได้ก็บอกไม่ได้ก็ไม่ต้องถามกันแล้วกลับบ้านเลย
<chuckles> ครับผม อ่าอ่า อ่า ครับผม พออีกคนมาปุ๊บให้หมื่นสามเลย
เออหมื่นสาม
อืม
ตอนแรกก็ให้หมื่นหมื่น หมื่นสองห้าร้อย
อ๋อ ขอต่อขึ้นอีกห้าร้อย
เออก็ต่อ โอ้ว่าไม่ไม่ได้หรอกถ้าเอาก็เอาไม่เอาก็มันแค่เนี้ยพูดตามที่สุดแล้วบอกกับเขา
<chuckles> อ่าอ่าอ่า
อ๋ออย่างนั้นให้ หมื่น ไอ้สองหมื่นสามห้าร้อยก็
อ่าครับผม
ก็เลยตกลงกัน